เอาล่ะสวัสดีทุกคนชาว Blox Fruits กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำดาบไส้กรอกนะครับเออ วิธีการทำจะยากหรือไม่ไปดูกัน ก่อนไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเราไปเริ่มกันเลย โอเคให้เราไปที่เกาะไส้กรอกนะครับเกาะไส้กรอกก็จะอยู่หลังเกาะแรกเลยนะครับผม นี่เลี้ยวไปตรงนี้ แล้วทุกคนจะเจอกับอ่าเกาะเป็นเกาะแบบว่า ฟาร์มคาวเบอร์อ่ะเป็นเกาะฟาร์มคาวเบอร์นะครับ นี่พอทุกคนถึงแล้วก็ให้ทุกคน ไปข้างหลังเกาะคาวเบอร์ผมเรียกเกาะคาวเบอร์นะเพราะว่ามัน drop คาวเบอร์ แล้วก็มาข้างหลังเกาะคาวเบอร์นะครับผมก็จะเจอกับเกาะไส้กรอกก็ให้เราเนี่ย ไปกันที่เกาะไส้กรอกเลยนะครับผม โอเคครับพอถึงแล้วนะครับให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายไปนะครับผมนี่ เรามาตรงนี้ปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เนี่ยจะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ craft ดาบไส้กรอกนะครับมันจะบอกให้เราไปหาไส้กรอกเน่า แล้วก็ไส้กรอกสุกแล้วก็ไส้กรอกแสงนะครับ นี่เป็นไส้กรอกสุกนี่ไส้กรอกเน่า ไส้กรอกเน่าหาจากไหนนะ อันนี้เป็นไส้กรอกสุก ไส้กรอกเน่าหาจากไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ไส้กรอกเน่านะครับผมหาได้จากมอนตรงนี้เลยนะครับผม ก็ให้เราตีไปนะครับผมซึ่งโอกาส drop ก็น้อยอยู่เพราะว่าเป็นระดับ legend นะนี่ drop มาแล้วอันหนึ่ง โอกาส drop คือโคตรน้อยนะฮะ ก็ให้ทุกคนแบบ เก็บไว้ประมาณสักห้าสิบอะห้าสิบห้าสิบแบบบวกๆอะหรือไปร้อยก็ได้โอกาส drop ใช้นี่ไส้กรอกอะมันก็ยากอะเนี่ย โอกาส drop แบบเนี้ยโคตรยากเลยใช้นี่เนี่ย ส่วนไส้กรอกสุกแล้วก็ไส้กรอกแสงนะผมขอเรียกแบบนี้นะ ก็เราไปที่เกาะแรกนะครับแล้วก็เตรียมไส้กรอกเน่าไปด้วยเยอะๆเลยนะครับผม ก็ให้เราไปเกาะแรกนะ โอเคพอถึงเกาะแรกแล้วนะผมให้ทุกคน นี่ทุกคนจะเห็นที่ลงดันใช่ไหมทุกคนเลี้ยวตรงมาตรงข้างหน้าเลยนี่ทุกคนจะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เอาไว้ย่างไส้กรอกให้ทุกคนเอาไส้กรอกออกมานะครับ นี่ เป็นไส้กรอกเน่าให้ทุกคนเอาไส้กรอกเน่าออกมานะครับผมแล้วก็เอาไปย่างเลยนะฮะเดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคเราก็จะได้อันนี้เป็นไส้กรอกสุกนะแต่ถ้าเป็นไส้กรอกใช้นี่ก็จะมีโอกาส drop เหมือนกันแต่ว่าโอกาส drop ยากกว่าอันนี้เป็นระดับ common เอง แต่ว่าเอ่อไส้กรอกใช้นี่มีโอกาส drop อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นระดับ secret เลยนะครับผมโอกาส drop ก็ยากอยู่ ผมก็หมดไปประมาณเกือบร้อยเกือบร้อยไส้กรอกเน่าอ่ะเอาไปย่างอ่ะ กว่าจะได้โอเคพอทุกคนมีของสามอย่างนี้แล้วก็ให้เราไปที่เกาะไส้กรอกเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคครับเราถึงเกาะแล้ว ผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน มีของแล้วเลยมาทำคลิปเลยนะฮะ โอเค เอา shiny ไส้กรอกออกมาไส้กรอกเรืองแสงนั่นแหละ แล้วก็ไส้กรอกสุก แล้วก็ไส้กรอกเน่า แล้วก็กดค้าไปเลยนะครับ นี่ถ้าถือจะเป็นแบบ โอ้โห ใหญ่กว่าห้าอกอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวมาดู skill แรกนะครับ ยังยังเดี๋ยวดู skill การฟาดก่อน นี่ จะเป็นแบบนี้ ปั๊บปั๊บโอ้จะตายจะตาย เดี๋ยวเรามาดู skill Z เลยนะครับ skill Z จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยว ฟึบ โอ้ย เป็นการแบบปากล้วยไปแล้วมอนจะกินนะฮะเออเดี๋ยวผมให้ดูใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ ฟึบ นี่ กินไปแล้วระเบิดครับ มีเสียงกินเหมือน Minecraft เลย แล้วกินแบบกินไปแล้วตัวระเบิดอะ นี่ ฟึบ ตุ้ม โอเค เดี๋ยวมาดู skill X นะครับ ฟึบโอ้ยหมุนไส้กรอกไส้กรอกยักษ์ นี่ครับทำ damage ไม่ไม่แรงมากนะฮะ นี่นี่ ฟึบ ตุ้ม ดู skill X นะครับ ปึ๊บโอ้เป็นการแบบ จับมาเล่าไส้กรอกฟาดเลยนะฮะเฮ้ย เท่ว่ะเท่ว่ะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู skill C ใหม่เดี๋ยวผมให้ดู skill C ใหม่ ปึ๊บปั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 ๊บปึ๊บโอ้โหกระเด็นด้วยกระเด็นอย่างไกลอ่ะโอ้โหกระเด็นสองรอบเลย ตุ้มเรียบร้อย นี่ skill X นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ต่อไป skill V นะเดี๋ยวผมพาดู skill V นะครับจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ผมเป็นการกินไส้กรอกแล้วเพิ่มเลือดนะครับ skill V เป็นการเพิ่มเลือดนะแต่ว่าไม่ได้เพิ่มเลือดเยอะ นี่ มาครับต่อไป skill F นะครับ โอ้โหเป็นการจับไส้กรอกแทงอือ จับยัดปาก จับยัดปากอีกอ้วกแตกเลย โอ้โห แบบว่าแบบพูดไม่ถูกเลย โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและเราเจอกันใหม่ครับ bye bye